สวัสดีค่ะ พี่เมย์เมธินีแฮนด์เมดค่ะ คลิปนี้นะคะเป็นเสื้อรหัส หกแปดหนึ่ง เสื้อกันหนาวนิตติ้งคอวีนะคะ ผ่าหน้าถักจากข้างล่างขึ้นข้างบน อี พี นี้จะเป็น อี พี ที่ สิบเจ็ด นะคะ เป็นสรุปภาพรวมของเสื้อตัวนี้หลังจากที่เราถักสำเร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ คลิปมีทั้งหมด สิบเจ็ด อี พี นะคะ พี่เมย์จะเอาลงไว้ที่ Facebook นะคะ เสื้อตัวนี้พี่เมย์สอนมีค่าเรียนค่ะ สนใจเรียนแจ้งพี่เมย์ได้เลยนะคะ นิตติ้งพื้นฐานสามารถเรียนได้นะคะ พี่เมย์สอนเป็นคลิปวิดีโอค่ะ มี สิบเจ็ด อี พี ลงข้อมูลเรียบร้อย ครบถ้วนที่ห้อง หกแปดหนึ่ง นะคะ สามารถถักตามได้เลย ค่าเรียน เก้าร้อย บาทนะคะ ไม่มี ไม่มีเวลากำหนดนะคะ เรียนได้ตลอด แล้วก็สามารถขยายเป็นขนาดของตัวคุณเองได้ เสื้อตัวนี้หลังจากที่เราถักเสร็จแล้วนะคะ สรุปภาพรวมวัดความยาวของตัวเสื้อนะคะ จากหัวไหล่ลงมาจนถึงตรงชายเสื้อ ความยาว ห้าสิบสาม ค่ะ แขนเสื้อวัดจากหัวไหล่นะคะ ลงไปจนถึงปลายแขนเลย หกสิบ เซน รอบอกที่สามารถใส่เสื้อตัวนี้ได้ หุ่นที่ขึ้นโชว์ตรงนี้นะคะ รอบอก สี่สิบ นิ้ว รอบอกที่ใส่เสื้อตัวนี้ได้ตั้งแต่ เก้าสิบห้า ถึง หนึ่งร้อยห้า เซนค่ะ ใส่ได้สบายๆ ทรงเสื้อนะคะ จะเป็นเสื้อคอแหลม ตอนที่เราถักเราถักจากด้านล่างขึ้นมาค่ะ เป็นเสื้อคลุมกันหนาวนะคะ แล้วก็มีกระเป๋าเก๋ๆสองข้างแบบนี้ ลายที่ถักเป็นลายนิด ไหมที่ใช้ถักตรงนี้นะคะ จะเป็นคอตตอนค่ะ เส้นขนาดไหมพรมสี่พาย ไหมมีความยืดหยุ่นนุ่มไม่เป็นขนนะคะ เสื้อตัวนี้เป็นเสื้อต้นแบบที่พี่เมย์ถักสอนในกลุ่ม Facebook ค่ะ แล้วก็จำหน่ายด้วยนะคะ ใครสนใจก็สั่งซื้อได้ เสื้อตัวนี้พี่เมย์ขายนะคะ ตัวละ สองพันห้าร้อย บาทพร้อมส่งค่ะ สนใจแจ้งพี่เมย์มาได้เลยตรงคอมเมนต์ข้างใต้คลิปนะคะ คลิปวิดีโอที่ถักสอนตรงนี้นะคะ จะเป็นคลิปวิดีโอที่พี่เมย์ทำลงไว้ที่กลุ่มของ Facebook เพื่อให้พวกเราเรียนนะคะ ทีละขั้นตอน ตอนนี้คลิปลงไปครบหมดแล้วนะคะ น้ำหนักของตัวเสื้อประมาณ ห้าร้อย กรัมค่ะ เสื้อตัวนี้ไม่เปลืองไหมนะคะ ความยาว รอบตัว รอบอก ทั้งหมดเราสามารถปรับได้ ถ้าเราจะปรับเป็นขนาดของตัวเราเองนะคะ เราจะต้องรู้แรงมือมาตรฐาน เวลาเราถักนิตติ้งนะคะ แรงมือมาตรฐานเป็นแรงมือที่สำคัญนะคะ มันจะมีแรงมืออยู่สองส่วนก็คือแรงมือแนวตั้งกับแรงมือแนวนอน แรงมือแนวนอนจะบอกเรื่องความกว้าง วัดส่วนกว้างทั้งหมด ไม่ว่าจะเป็นตัวรอบแขนนะคะ แล้วก็จะมีแรงมือแนวตั้ง แนวตั้งจะบอกเรื่องความยาว ไหมอะไรก็สามารถถักได้ ถ้าเราต้องการปรับเปลี่ยนนะคะ เราจะต้องหาแรงมือมาตรฐานก่อน พี่เมย์มีสอนตั้งแต่พื้นฐานเลยนะคะ วิธีหาแรงมือมาตรฐาน ถ้าเรามีแรงมือมาตรฐาน เราจะสามารถปรับเป็นขนาดใหญ่ขึ้นขนาดเล็กลง ตามที่เราต้องการได้เลยค่ะ สนใจเรียนเสื้อตัวนี้หรือสนใจจะสั่งซื้อเสื้อต้นแบบตัวนี้แจ้งพี่เมย์ได้เลยนะคะ พบกันคลิปต่อไปค่ะที่ YouTube เมธินีแฮนด์เมด ขอบคุณค่ะ